Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ
ขอให้คุณมนัสมีแต่ความสุขนะคะ หวานเหมือนไอติม ใจเย็นเหมือนไอติมไอศกรีมเนาะ
วันนี้ได้กี่ดอกนับไป
วันนี้ได้กี่ดอก
ห้าดอก
ดอกเดียวไม่พอ ดอกเดียวไม่พอต้องห้าดอก
อุ้ย
ปล่อยเลย
อุ้ยเอาไงอ่ะจริงเหรอ
ไม่มีโควิดนะครับปล่อยเลย
เป็นมีกล้าเปล่าอ่ะเดี๋ยว
ไม่มีอะไรนะเนี่ย
ไอ้มันจุดยังไงวะ เจ๊นะ
เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ
เรายังไม่ได้ถ่ายเฉพาะเค้กเลยนะเนี่ย
เออถ่ายแค่ก่อน
ผมให้ไลน์ก่อน
โอเค จริงๆ ตอนจุดเราไม่ได้ไอ้นี่เลยนะ
พี่ขวัญน้องแคทมา
มามา
จุดใหม่ไหมจุดใหม่ไหม
เออจริงๆมันต้องจุดใหม่ไม่ มันต้องถ่ายเค้ก